ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่บริษัท VJC จังหวัดระยองนะครับอันนี้เป็นส่วนของคอนโดผู้บริหารนะครับก็จะมีการติดตั้งสนามบอลหญ้าเทียมขนาดเล็กนะครับ ไว้ซ้อมแบบยิงลูกโทษนะครับแล้วก็ซ้อมกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับฮะ พื้นเดิมนะครับต้องอธิบายว่าเป็นพื้นปูนนะครับฮะ มีพื้นปูนนะครับ เราได้ทำคันหินล้อมรอบนะครับนี่ฮะ ตัวคันหินเรานะครับเดี๋ยวให้ดูให้ชัดตรงนี้เลยนะครับ จะได้เห็นนะครับว่าเราทำคันหินล้อมรอบนะครับนี่ฮะ คันหินเจาะรูนะครับฮะเป็นคันหินเรามาเจาะรูนะครับแล้วก็ใส่ปูนกาวนะครับ นี่ฮะ มีเอ็นนะครับดึงระนาบนะครับ นี่ครับฮะ คันหินนะครับเอามาต่อกันนะครับ แล้วก็ให้ช่างกล้านะครับในการจะช่วยในเรื่องของการไปปูนกาวนะครับ แต่งปูนอีกทีหนึ่งนะครับ อ่านี่นะครับมีท่อนะครับท่อระบายน้ำเล็กๆนะครับ อ่าต้องเป็นระบบนี้นะครับยังไงก็ต้องใช้ระบบชั้นหินนะครับเพราะว่าหญ้าเทียมนะครับระบายน้ำใต้ดินนะครับ อ่าอย่างนั้นเนี่ย เราเราต้องทำคันหินล้อมรอบเพื่อลงหินห้าเซนนะครับหินเกล็ดนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำอ่า เพื่อให้น้ำระบายนะครับแล้วก็ อ่าเม็ดยางไม่ลอยออกด้านข้างนะครับไม่นั้นจะเลอะเทอะมากเลยนะครับยิ่งเป็นคอนโดของผู้บริหารแล้วเนี่ย นะครับการเลอะเทอะเนี่ยก็ ก็จะไม่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับโรงงานนะครับ ครับผมก็เนี่ยครับ ฮะก็ ลง พอทันหินเสร็จก็จะลงหินเกล็ดแล้วนะครับพอลงหินเกล็ดแล้วก็ดำเนินการปูหญ้าได้เลยนะครับผม ครับไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่นะครับทางบริษัททีมเทิร์ฟนะครับ ดำเนินการก่อสร้างให้ลูกค้านะครับครับผมก็อยู่ที่ช่วงเวลานิดนึงนะครับเพราะช่วงนี้งานเยอะมากครับ นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ